พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ
เอาพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้เฒ่าแม่เพิ่นนะครับ ว่าอยากแบ่งอยากปันนะครับอยากเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่ง อยากให้พี่น้องได้ติชมอยากให้พี่ให้น้องได้ หาเทียมีผู้มักนะครับเอาไว้พัฒนาต่อนะครับนี่พี่น้องเฮา รายละเอียด เป็นตัวจังไดราคามันเป็นจังไดนะครับมาหูจักกับเฒ่าแม่เพิ่นก่อนสวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังได้แม่อีแม่หยัง
จ้า แม่คำผงจ้า
อีแม่ใหญ่คำผงเนาะ
จ้า
เฮาอยู่บ้านใดแม่
อยู่บ้านเขียงค่ะ
บ้านเขียงขึ้นตำบลหยังนอนนี่
ตำบลเสือเฒ่า
ตำบลเสือเถาอำเภอเชียงยืนเนาะ
จ้าเพื่อเชียงยืน
อำเภอเชียงยืนพี่น้องเฮาสารคามเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่บ้านคนบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันพี่น้องครับกับผมเองนะครับนี่
จังหวัดมหาสารคาม
อุ้ยพี่น้องเฮามื้อนี้เฒ่าแม่เราสิมีมาเปิดจักตัวแม่
เปิดสองตัวจ้า
สองตัวเนาะเป็นแม่ทองตัวนี้เนาะ
จ้า จ้าแม่ท้อง
กับ ตัวผู้น้อยเนาะ
จ้า
นะครับพี่น้องเฮากำลังวัดกำลังอยู่กับขี้ดินนะครับเห็นว่าพี่น้องเฮาบ่ตึงตังตังอนาคตพอคุ้มฝูงได้นะครับตัวนั้นนะครับ ขอเบอร์โทรเบอร์ติดต่อได้ไหม
061
061
843
843
7037จ้า
7037
จ้า
ที่แม่คำผงเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่พี่น้องเฮาสองตัวแฉนๆพี่น้องครับ
จ้า
บ่ได้มีหลายตัวแต่ว่าหัง ก็ว่าแม่น พ่อเลี้ยงพ่อไปพ่อมาพ่อพี่พ่อน้องได้เบิ่งนะครับเบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮานี่ เอารายละเอียดตัวแรกเป็นไดแม่
อัน
ความสูงเพิ่นวางได
ลูก ความสูงนี่140จ้า
140เนาะ
จ้า
140แล้วบัดนี้ไอ้ ท้องเด้ครับ
ท้อง3 เดือนแล้วจ้าท้องเก้าเจริญ
ท้องเก่าเจริญ3 เดือนเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่นะครับโอ้ พี่น้องเฮาเพิ่นอยากเป็น อยากติดมูลามาแน่ซะดอกพี่น้องเฮานี่
จ้า
สิมีเสื้อมูลามาดอกเพราะว่าเพิ่นอัตลักษณ์เพิ่น ตาเพิ่นบ่เห็นนะครับแล้วก็อ่องคอเพิ่นบ่เห็นปานใดพี่น้องครับ นี่พี่น้องเฮาแต่ความสูงเพิ่นได้เนาะแม่เนาะ
จ้าสูง 140
ความสูงเพิ่นได้ลูกตัวที่ใดในท้องนี่แม่
ลูกตัวที่สองจ้า
ลูกตัวที่สองในท้องเนาะ
จ้า
เป็นควายขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยพี่น้องเฮาแต่ว่าได้สูงนะครับได้แข้งขาดีได้กระดูกดี
จ้า
นี่ครับ กินหญ้าดีตัวนี้แม่
บ่เรียกหญ้า
บ่เรียกหญ้าเล่นบ่
จ้ากินเบิดทุแนว
หลายมันได้ราคาเพิ่นแม่นี่
อัน79จ้า
70,000 กับ 9,000
7 จ้า79,000
นี่พี่น้องเฮา ความสูง140เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยว
ยอดจ้ะเดี๋ยว
เอา จับบาดนี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่นะครับ
เนี่ยผูกไว้จักหน่อยก่อน
น่าผูกไว้ผูกไว้
มันห่วม เบิ่งยอดจ้าจ้า
มันเลงแต่หญ้าจี
จ้า
เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งเอา
คนว่านเข่าแล้วมันอึดหมองเลี้ยง
ตะกี้แม่เลี้ยงอยู่หน้าบ่ครับ
จ้า
ถ้าแม่เพิ่นเลี้ยงอยู่หน้าเด้อพี่น้องเฮาตะกี้บัดนี้เพิ่นว่านเขาว่านน้ำแล้วเนาะ
จ้า
เฮาก็เลยมีพื้นที่เลี้ยงแค่สวนนี่เนาะ
จ้า
มันก็น้อยเนาะ
จ้า
มันก็น้อยพี่น้องเฮาถ้าเทียตกลูกตกหยังออกมานี่มันก็สิกลายเป็น มันแคบพี่น้องครับนี่ถ้าแม่ก็เลยว่าถ้าเทียมีพี่มีน้องอยากแบ่งไปเลี้ยงนะครับอยากปันไปเลี้ยง
หยุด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 
70,000เท่าไหร่ก็แม่
79,000จ้า
79,000พี่น้องเฮาเป็นราคาเปิดราคาห้องต่อรองได้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าต่อได้
นี่นะครับโครงสร้างดีเลยพี่น้องเลยตัวนี้ยาวพร้อมนะครับ เบิ่งเลยพุ่นน่ะ ทางเขาดีๆมึงเนี่ย บู๊ยพี่น้องครับพุ่นน่ะ กินหญ้าบ่เงยเลยพี่น้องเฮา ควายก็คือเฮาเลี้ยงธรรมชาตินะแม่เนาะ
จ้า
เลี้ยงธรรมชาติจังซี่เลยเนาะ
จ้า เลี้ยงอยู่ไร่อยู่นานี่ล่ะ
นี่นะครับ อยู่ไห้อยู่หน้าเพิ่นเลยนะครับเบิ่งเอาพุ่นน่ะ แข้งขาดีพี่น้องเฮา 79,000 บาทเป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับก็ต่อรองได้พร้อมแล้วก็ แม่อยู่บ้านเฮามีรถส่งบ่
มีอยู่จ้า
มีอยู่เนาะ
จ้ามีอยู่
เฮาก็จ้างเพิ่นไปส่งก็ได้เนาะ
จ้า
ถ้าเทียมีพี่น้องเพิ่น บ่สะดวกที่มารับจังซี่นะ
จ้าจ้า
ก็คือราคานี้เฮาก็ส่งให้เพิ่นได้เนาะ
จ้า
นี่พี่น้องเฮานะครับ 79,000 ตำนี้มีบ่แม่
ตำนี้บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะหางบ่ดอกหางบ่ดอกบ่หยังขาบ่ทกเนาะ
จ้าดีเบิด บ่ค่ะ
แล้วตรวจท้องนี่เฮาได้ตรวจไป
ตรวจแล้วค่ะ
ตรวจแล้วเนาะ
จ้า
มีคลิปมีหยังให้เบิ่งพร้อมเนาะ
จ้าใบก็มีเรียบร้อยเบิด
นี่ ใบก็มีเรียบร้อยตัวนี้คือท้องหยังก่อน
เก่าเจริญจ้า
เก่าเจริญนะครับตัวนี้นะครับ3 เดือนแต่ครับว่า
เก่าเจริญ จ้า3 เดือนท้อง3 เดือน
3 เดือนพี่น้องเฮานี่ครับเพิ่นตรวจท้องแล้วนะครับมีเอกสารพร้อมเอกสารนี่แม่ถือมานำบ่
อยู่เฮียนพุ่นแล้ว
อยู่เฮียนสิเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถ้านี่ก็จังให้พี่น้องได้เบิ่งนำที่หลังก็ได้พี่น้องครับเอาเบิ่งตัวพี่บัดนี้พี่น้อง
จ้า จ้า
มา เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งตัวที่สองบัดนี้ครับ นี่หนุ่มหล่อนะครับหนุ่มหล่อ มีชื่อว่าแม่ ชื่อหยังนี่
มีชื่อบักแทรกเตอร์
ชื่อบักแทรกเตอร์
มันดันดิน
มันดันดินดีติ
จ้า
โอ้ พี่น้องเฮา ถ้าแม่ว่าอันอีพ่อใหญ่เราปั่นกันแท้ตอนหว่านข้าวนะครับ ตัวนี้ไปดันดินซอยเรานะครับ นี่ตัวนี้ <laughs> เราได้ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าแทรกเตอร์นะครับ หลายปานใดแม่ราคาเพิ่นนี่
55 จ้า
50,000 กับ 5,000 เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นราคาเปิดราคาฮ้องนะครับ
จ้า
อนาคตพ่อพันธุ์ได้นะครับ ตัวนี้
จ้า
ถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับ บัดนี้อันความสูงเพิ่นนี่แม่
ความสูง 131 จ้า
131 อายุเพิ่น
มันอายุ
เท่าไหร่ฮะ ปี
3 เท่าไหร่ เดือนนี่ละ
ประมาณ 15 เดือนเนาะ
จ้า
ใบมีบ่
มีอยู่จ้า อยู่เฮียน
ลูกไผเหรอ
ลูกเบิ่มจ้า ลูกเบิ่ม
โอ้ ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ลูก
ฮู้
ลูก พี่น้องผู้ใดที่ถามผมทักผมมาว่า หา
หยุด
ควายพ่อพันธุ์ให้แน่ พ่อได้ไปคุ้มฝูงคุ้มหยังนะครับ ตัวนี้พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อครับ นี่ตัวนี้ครับ ตัวหนึ่งนะครับ เป็นลูกชายเบิ่มพันล้านนะครับ 15 เดือนได้พี่น้องเฮา เอกสารก็ยังเบิ่งนำเพิ่นนะครับ เพิ่นมีเอกสารนะครับ เป็นลูกเบิ่มพันล้าน สูง 131
131
เกือบเป็นว่า 150 เนาะพี่น้องเฮานี่ <laughs> ก็ 150 นี่วัดทางยาวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> 131 พี่น้องเฮานี่ ควายก็ปี 3 เดือนหรือว่า 15 เดือนนี่แหละพี่น้องเฮานี่ ตัวนี้นะครับนะ เป็นควายเนื้อหนังดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
เนื้อหนังดี หน้าตาหล่อ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ อัตลักษณ์เพิ่นงามแท้พี่น้องเฮานี่ เบิ่งแน่
มันของ
พูดอ่ะ
เอาทก ทก ทก ทกลา ทก ทก
เสียกของขาสิแม่แจ้เสียกได้ไหม
จ้า
แจ้เสียกกันนะ เออ แจ้ออกให้พี่น้องได้เบิ่ง บัดนี้ก้อสั้นๆ บัดนี้ก้อเข้ามา เออ นั่นละ นั่นละ
แม่ละย่านแต่มัน
บ่เป็นหยัง ไปหาหมู่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง นั่น สุดหล่อเนาะ เจ้าแทรกเตอร์พี่น้องเฮา สายดันพี่น้องครับนี่ ตอนนี้คือเพิ่นเอาหัวดันอยู่นะครับ แต่ว่าอายุหลายกว่านี้เพิ่นอาจสิดันต่ำก็ได้พี่น้องเฮานี่ <laughs> ดันต่ำสิเก่งเพิ่นอ้ายนี่ แล้วเบิ่งมันช่วงยาวดี เบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งเอาพู้นน่ะ โอ้ เนื้อหนังดีเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ได้การอยู่นะครับ ได้ลำยาวพี่น้องครับ ปาดโทหางแม่ แม่หันท้ายมา หันท้ายควายเด้อ <laughs> นี่พี่น้องเฮาเป็นได หางแปะก้อยนะครับ หางยาวดีนะครับ ท้ายเทยพี่น้องเบิ่งเอาเลยนะครับ ไข่พี่น้องครับ ไข่เพียงดีๆ พี่น้องเฮา สีดี สีดอกเหล้า ขาดกำไลนะครับ แข้งขาเพิ่นขาดกำไลทั้งหน้าทั้งหลังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ยาวดีตัวนี้ ลำตัวยาว หางยาว ขาดน้ำเลี้ยงนิดหน่อยพี่น้องเฮา แต่ว่าเฮาเลี้ยงแบบเป็นพ่อคุ้มฝูงหรือพ่อพันธุ์นี่ เอาเป็นว่าขึ้นโคมง่าย ขึ้นตัวแม่ง่ายนี่ บ่ต้องเลี้ยงอ้วนพี่น้องครับ หมู่เพิ่นเลี้ยงไปให้เวียดนามเพิ่นจั่งเลี้ยงอ้วนนะครับ กับหมู่สายประกวดนะครับ ถ้าเฮาเลี้ยงเพื่อที่สิว่าเฮาสิไปเป็นพ่อคุ้มฝูงหรือพ่อทัพในคอกเฮานี่ พ่อรับจ้างเฮานี่ บ่ต้องเลี้ยงอ้วนพี่น้องเฮา เน้นเอาโครงสร้างนะครับ ขอให้ใหญ่ให้สูงได้การเลย นี่เป็นไดพี่น้องเฮาเบิ่งเอา เท่าใดก็แม่ค่ามัน ราคา
55,000 จ้า
55,000เด้อพี่น้องเด้อ เราก็ต่อได้พร้อม
จ้า
เป็นราคาห้องกันซื้อเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่พี่น้องเฮามาเขียนอูต่อเอาอยู่กกมะพร้าวกับกกไอ้กกม่อนนะพี่น้องเฮานั่นอูม่อนนะคักโพดนะครับโอ้หน้าตารอดีคนเขายังไงเนาะแม่เนาะเอายืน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 กึก
จ้า หยุดหยุด
เบิ่งพี่น้องเฮาอัตลักษณ์เพิ่นนะครับชัดเจนหลาย พวนแข้งขาหน้าตาทางเขามาก้มหัวลงยังหน่อย นี่ที่มองดันดินดีๆนี่ <laughs> โอ้คนเขาใหญ่ดีแม่เนาะ เป็นเขาธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันได้ผ่านการเฮ็ดอีหยังทั้งสิ้นนะครับธรรมชาติเลยตัวนี้นะครับ นี่ตาแต้มบักอย่างไงหัวกระบาลเปิดดีทางเขาดี เจ้าแท็กเตอร์พี่น้องเฮา เอาพี่น้องครับ มักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดโทรมาสอบถามนำเฒ่าแม่เพิ่นนะครับเบอร์โทรยักรอบได้ไหมเบอร์หยัง
061
061
843
843
70
70
37
7037นะแม่เนาะ
จ้าจ้า
มีไลน์บ่แม่เล่นไลน์บ่
ไอ้พ่อใหญ่เราเล่นเป็นอยู่แล้ว
ติแทงบ่แม่นเบอร์นี้เห็นบ่
<laughs> จ้า เบอร์นี้ล่ะ
เบอร์นี้ติ
จ้าเล่นนำกันได้
โอ้ทักมาได้เนาะทักมาในนี่ได้ให้เทียพี่น้องอยู่ต่างประเทศเพิ่น
จ้า จ้า
อยากเอาไปให้พ่อให้แม่เพิ่นดูแลจังซี่นะ
จ้า
นี่นะครับ รายการอยู่พี่น้องเฮาผมมักอัตลักษณ์ตัวนี้กับเนื้อหนังนะครับเป็นควายหนังดีได้แม่เนาะ
จ้า หนังหนาซาใหญ่
ครับ ใครแม่นน้ำเลี้ยงเพิ่นดีๆนี่พี่น้องเอ้ยผมว่า ตัวนี้ก็สิไป
โอ้ยก็เลี้ยง กินหญ้ากินนู่ธรรมดา
อันนี้ถ้าแม่เราบ่ได้ให้ว่าเฮาบ่ได้เสริมได้หยังเนาะ
บ่ค่ะบ่
เป็นว่าง่ายว่าซ้ำปล่อยไหลทงเนาะ
จ้า
นี่นะครับแต่ว่า คือควายมีเสือมีสายมาแล้วนะครับลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮานี่ พุ่นน่ะหางบู๊โพดแล้วพุ่นนี่ ผูกไว้แม่บัดนี้ เอาพี่น้องครับมักตัวใดก็จังโทรมาสอบถามนำทแม่นะครับพูดคุยต่อรองกับเราเอานะครับ หรือว่ามีราคาถ้าเทียพี่น้องอยากได้ยกคูไปทแม่ก็สิมีราคาพิเศษให้อยู่ดอกพี่น้องเฮานี่ นี่นะครับเบิ่งเอาพุ่นตัวผู้ แล้วก็ตัวแม่นะครับ140พี่น้องเฮา ราคาเบาๆนะครับ 79,000ที่แม่เนาะ
จ้า 79,000
ตัวนี้เนาะ นี่นะครับเอาพี่น้องมักยกคูก็ได้มักแยกก็ได้พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ